เอาละครับสามใบเถาใครตอบตรงคำปริศนาแพ้ ขอหนึ่งชื่อของใช้ในบ้านครับ
ผ้า
อ่าผ้าครับ
ทีวี
ครับ
ตู้เย็น
ไม่กวาด
ไม่ขวาดนะ มีตั้งเยอะตั้งแยะ แม่งคนหนึ่งแม่งก็สึกตอบ อันนั้นตรงคำปริศนาด้วย
อะไรวะ
ทีวีครับ
ไปก่อนออก
<laughs> ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเอาต่อไปขอเลขศูนย์ถึงเก้าครับ
แปด
เจ็ด
ศูนย์
คำปริศนานะครับ เลขห้าครับ ไม่มีใครออกครับ ขอสีมาหนึ่งสีครับ
สีเหลือง
สีแดง
สีเขียว
คำปริศนานะครับ สีชมพูครับ
ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว ขอชื่อจังหวัดขึ้นต้นด้วยสอเสือครับ
ส่งเข้าตับเลยเนี่ย
สุรินทร์เอ้ยไม่ใช่
เออได้สุดได้
ได้สุรินทร์
สุรินทร์
ได้ได้
สุรินทร์
สิงห์บุรี
สงขลา
ทำไมมึงออกก่อนเพื่อน <laughs> เห็นไหมรู้ไหมคำปริศนาคือสมุทรปราการครับแม่งไม่มีใครออกอีกแล้วขอหนึ่งชื่อสัตว์เลี้ยงครับ
อ่า
แมว
นก
เต่า
คำปริศนานะครับ หมา
หมา
<laughs> โอ้โห
จูเก่งจูเก่งเกตมันจะได้ทุกคน
เก่งเก่งเกินเก่งเกิน ขอหนึ่งชื่อแบรนด์เบียร์ครับ เบียร์ในประเทศไทย
เออมันต้องแบบนี้
เออเบียร์ไทยเหรอ
อืม
เกือบโดนแล้ว
เบียร์ เบียร์ช้าง
เอ้ยเอ้ย
เบียร์ ลีโอ
เบียร์สิงห์
อันนี้ต้องนั่งอยู่ข้างหลัง
เชื่อไหมครับว่ามีคนโดนคนหนึ่งแล้วครับ
เออต้องมีแหละ
ไอเบียร์สโกขนาดนี้แหละ
คำปริศนานะครับคือ ช้างครับ
อะไรวะ
ช้างไข่
ไอ้นี่เนี่ย
ช้างโดนได้ออกไง
นี่ไงโดนแน่ออกไป
ไอ้นี่
ออกไป
ออกไป
กูเบอร์สิงห์
เอานั่งครับ เราขอชื่อผลไม้ที่มีสีเขียว
มาที่สีเขียวองุ่น
เอ่อ
เหนื่อยคิดนาน
มะม่วงอะ
มีคนตอบตรงคำปริศนานะครับ
โอเค
นั่นก็คือ มะม่วง
คิดไม่ออกเฮียมันเหลือเดียวเฮีย
ผู้ชนะก็คือบุ๊กครับ
โอ้